สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบเครื่องตัดหญ้าแฮนด์เดี่ยวนะครับ วันนี้เรามีมาแนะนำให้ตัวหนึ่งเป็น มารูยาม่านะครับ AC263 SB นะ SB เนี่ยก็จะเป็น ถ้าเป็น SB นะ มันจะเป็นคันเร่งแบบนี้ที่ผมสังเกตนะ ถ้าลงท้ายด้วย SB เมื่อไหร่มันจะเป็น multifunction เลย นะฮะ นี่ก็คือปรับระดับเร่งนะครับ ดันขึ้นเร่งน้อย ดันลงล่างเร่งเยอะ ลานเบาด้วยฮะ26 cc แฮนด์เดี่ยวอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงดู ตัวนี้เอาค่ะ เอา3,600รวมส่งนะครับ ของแถมครบ นี่น้ำหนักไม่เยอะนะครับ น้ำหนักเพียง 4.5 กิโลกรัม มีสายสะพายให้นะครับ บางท่านกังวลใจว่า เอ้ย ไม่เคยใช้แบบนี้ มันจะดีหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงครับ มีสายสะพายให้ครับ ใช้งานง่าย เข้าซอกเข้าซอยง่าย อันนี้เราใส่จานเอ็นนะฮะเทส เนี่ยถนัดเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เครื่องดีสภาพใช้งานน้อย มือสองญี่ปุ่น ประกัน100 วันนะครับ ดับเครื่องดึงใหม่ครับ ลานเบานะครับ น้ำหนักไม่เยอะ แม่บ้านผู้หลักผู้ใหญ่ใช้ได้เลยสำหรับพื้นที่แคบๆสำหรับพื้นที่ที่มีหญ้าและปูนติดกัน ก็ รุ่นนี้ก็น่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะครับ สวยเนาะ ไม่ไร้ที่ติไร้ตำหนิดีกว่านะครับ มือสอง โอเค ใครที่ชื่นชอบ 3,600 รวมส่งนะครับ เก็บไปทางเพิ่ม 200 อะไรเยอะด้วย สวัสดีครับ